ครับคลิปนี้จะมาอธิบาย การตรวจดูดวงชะตาแบบจักรราศีสิบสองราศีแบบโหราศาสตร์ มหาทักษา อายุเสวย ตามกำลังของดาวและ ทักษาพยากรณ์ ทักษาอายุนะครับ ทั้งหมดเป็นโครงสร้างของการดูการตรวจดวงชะตาแบบ แผนโบราณ นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้เรื่อง ความสัมพันธ์ของธาตุ นะครับเรามาดูเรื่องธาตุ ธาตุกำลังวัน วันมีวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ทั้งวันทั้งเจ็ด แล้วก็อีกหนึ่งวันคือวันพุธกลางคืนหรือราหูวันที่แปด นะครับเราก็จะมาแยกตาม ที่จะได้สอนทุกท่านไป ดังนี้นะครับธาตุทั้งสี่ประกอบด้วยธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟธาตุลม ครับซึ่งมีอยู่ภายในร่างกายของทุกคนและภายนอกด้วย ทั้งภายในและภายนอก วันจันทร์และวันพฤหัสจัดเข้ากับธาตุดิน วันพุธกลางวันและวันศุกร์จัดเข้ากับธาตุน้ำ วันเสาร์และวันอาทิตย์จัดเข้ากับธาตุไฟ วันอังคารและวันพุธกลางคืน จัดเข้ากับธาตุลมนะครับ ธาตุดินและธาตุน้ำ เป็นพลังบวกทั้งหมดไม่มีลบครับ ธาตุไฟและธาตุลม เป็นพลังบวกและลบในตัว นะครับคือบวกและลบในตัวแปลว่ามีทั้งดีและร้าย ต่อไปเรามาดูอธิบายว่า อธิบายว่า อธิบายดาวอังคารและธาตุลมเล็ก เป็นอย่างไรคือดาวอังคารธาตุลมเล็กคือลมหายใจในตัวเองนั่นแหละครับ ดาวอังคารธาตุลมเล็กราหูเล็ก กำลังแปดหรือแทนด้วยเลขแปดคือยกกำลังแปดมีกำลังแปด ถ้ารูปก็เป็นรูปของเทวดาครึ่งงูเป็นหางที่เราเห็น หน้าเป็นยักษ์ตัวเป็นเทวดาแต่ครึ่งตัวเป็นหางเป็นหางงู นะครับแทนวันอังคารกำลังแปด แปลว่าแปลว่า คือลมหายใจในตัวเอง จะเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายลมติดขัด หงุดหงิดอารมณ์รำคาญ เจ็บออดออดแอดแอดหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆรบกวน น่ารำคาญ ก็สรุปว่าเป็นลมภายในนะครับ ต่อไปดาวพุธกลางคืนคือธาตุลมใหญ่ แทนราหูใหญ่กำลังสิบสอง อย่างภาพที่เราเห็นราหูอสุรินทราหูนะครับ คือเป็นราหูอมจันทร์นะครับ แทนด้วยวันพุธกลางคืนกำลังสิบสอง แทนความหมายสื่อถึงวิบากกรรมใหญ่ ดาวพุธกลางคืนธาตุลมใหญ่คือ ลมหายใจจากผู้อื่นมากระทบกระทั่ง และลมจากแรงลมวาตภัยอุบัติภัยระวังภัย จากสิ่งที่ไม่คาดคิด ไม่บอกล่วงหน้าจากเหตุการณ์ จากคนไม่หวังดี อริศัตรูผู้อาฆาตมุ่งร้าย การเผชิญหน้า มาทางลมก็อย่างเช่นการเดินทางทางลม ทางเครื่องบินทางอากาศและการใช้รถใช้ลา นะครับใช้รถใช้ลาใช้เรือหรือพายุ ลมพายุ ก็เปรียบได้กับวิบากกรรม ที่จะเกิดขึ้นโดยการไม่ตั้งตัว ที่เข้าเสวย แทรก ในจักรราศี กำลัง วันอายุวันเดือนปีเกิดนะครับ ต่อไปเรามาดูวันเสาร์ แทนธาตุไฟ วันเสาร์ แทนการรับทุกข์อมทุกข์อมโทษกังวล ออกทางสีหน้า ซ่อนเก็บอารมณ์ นะครับวันเสาร์นี่แทนธาตุไฟ ไฟในที่นี้คือไฟในในในตัวเองนะครับ คือธาตุไฟคืออารมณ์อารมณ์ไฟที่กรุ่นอยู่ในตัวเองคือความร้อน อีกอย่างหมายถึงอารมณ์ร้อนความโกรธ โกรธจนปะทุเป็นไฟอย่างรวดเร็ว เผาผลาญไม่สามารถยับยั้งชั่งใจจน จนทำให้ทำตามใจตัวเอง ไม่สนผลถูกผิด แต่ค่อยมาว่าทีหลัง อ่าเปรียบได้กับ การซ่อนเก็บอารมณ์เก่ง เป็นแบบว่าแค้นฝังฝังหุ่นนะไม่แสดงออก ให้ศัตรูให้ศัตรูเห็นนะครับ ถ้าเป็นเสือก็เป็นนักล่าก็จะรับบทกดดันอดทนทุกโทษกังวล เก่งนะครับคือเป็นคนเก็บกดอยู่ข้างในเก็บอารมณ์เก่งไม่ให้ใครรู้ว่า อ่าคือตีสีหน้าเก่งแบบเรียบๆก็ว่าได้นะครับ แต่อารมณ์ข้างในเขาจะเก็บกดไว้ ไม่ให้ใครรู้เหมือนซ่อนอะไรไว้ ต่อไปวันอาทิตย์ครับแทนธาตุไฟใหญ่ ธาตุไฟของวันอาทิตย์คือ ไฟจากข้างนอกคือแสงสว่าง จะแสดงออกซึ่งพลัง อาจจะชอบความทะเยอทะยานเป้าหมายความสำเร็จสังคมลาภยศชื่อเสียง เกียรติยศรางวัลใหญ่ในชีวิตใจกล้านักสู้ไม่ยอมคน ไม่ยอมใครลักษณะ ลุกโชนแผดเผาจูดไหม้และรุนแรง คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะแสดงออกภายนอกอย่างชัดเจนนะครับ ข้างในอย่างไรข้างนอกก็อย่างนั้นอย่างชัดเจน เผาเป็นเผาว่างั้นนะสู้เป็นสู้ดันเป็นดัน ทะลุเป็นทะลุ อาจจะชอบเรื่องเกียรติยศลาภยศชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ก็จะว่าได้ว่าเป็นคนตรง นะครับวันอาทิตย์แต่ว่า ถูกผิดเอาไว้ที่หลังอ่าคนวันอาทิตย์เนี่ย ไม่รู้ว่าขอให้ ตรงพวดอย่างเดียวแต่ก็น่า คือน่ากลัวอย่างหนึ่งว่าเมื่อทำผิดแล้วจะไม่รู้ตัวส่วนมากมารู้ทีหลังว่าตัวเองทำผิดมาสำนึกทีหลังเมื่อสายไปแล้ว กลับมาคืนดีทีหลังอย่างเงี้ย มันทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ย มักจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวอ่าแล้วก็ไม่มีใครเข้าใจคือเป็นคนที่ทำผิดพลาดแล้วมานั่งเสียใจทีหลัง ต่อไปเรามาดูวัน จันทร์และวันพฤหัส ธาตุดินไม่มีข้อเสีย ไม่มีธาตุลบ คือธรรมชาติของธาตุดินนะครับ คือตรงกับวันจันทร์พฤหัสธาตุดินคือผู้รองรับที่แท้จริง คือจันทร์ก็คือเทวดาผู้หญิงกำลังสิบห้าส่วนพฤหัสคือ เทพบุตรเทวดาผู้ชายกำลังสิบเก้า นะ ดินนะครับมีหน้าที่รองรับทุกสิ่งดุจดั่งแม่พระธรณี วันจันทร์ก็เปรียบเหมือนธาตุที่เป็นแม่ธรณี ส่วนวันพฤหัสเปรียบเหมือนธาตุที่เป็นพระอินทร์หรือพระฤาษี เป็นครู ผู้อยู่ชั้นปกครองนะครับ มาดูวันจันทร์กำลังสิบห้าธาตุดินครับ มีหน้าที่รองรับดังผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับ รองรับดังผู้อยู่เบื้องหลัง ธาตุดินเนี่ยจะรองรับ น้ำทะเลแม่น้ำผืนน้ำการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลด้วย แล้วก็ พืชสัตว์สิ่งมีชีวิต สิ่งของสรรพสิ่งใดๆทั้งหมดนะครับถ้าเป็นผู้หญิงมักจะเป็นผู้ตามเป็นช้างเท้าหลังจึงจะดีนะครับ ผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์นะจึงจะดีนะครับเป็นผู้ ดูแล ผู้ชาย ทีนี้วันพฤหัสกำลังสิบเก้าธาตุดิน มีหน้าที่รองรับและดูแลและปกครองบริหารองค์กรด้วยครับ จะมักเป็นผู้นำเป็นประธานเป็นผอ.ผู้ใหญ่เป็นครูเป็นข้าราชการผู้มีตำแหน่ง ทำงานในทางนี้จะได้เป็นที่ชื่นชอบใจ และมีความสุขสำหรับคนเกิดวันพฤหัสผู้ชายนะครับมักจะเป็นผู้นำช้างเท้าหน้าจึงจะดี ครับ ต่อไปธาตุน้ำ ธาตุน้ำนี่ สัญลักษณ์เห็นไหมครับเป็นบวกเป็นกำลังบวกนะครับ เรามาดูว่า ธาตุน้ำมีสถานะกำลังบวก น้ำนี่มักจะแพ้ไฟในในเมื่อในเมื่อน้ำน้อยนะครับ จะดับไฟกองใหญ่ จะดับไฟกองใหญ่ ไม่ได้ถ้าน้ำน้อยเช่น คนเกิดวันพุธกลางวันกับวันศุกร์เนี่ยมักจะช่วยดับไฟในทรวงความทุกข์ และความกดดันอดทนปนทุกข์กังวลของคนเกิดวันเสาร์ ที่มีธาตุไฟในในตัว ก็ก็คือว่า น้ำดับไฟนั่นเองครับวันพุธกลางวันกับวันศุกร์ นะครับใครที่มีธาตุน้ำนะจะไปช่วยคนที่มีธาตุไฟวันเสาร์ จึงจะทำให้ คนที่มีธาตุไฟวันเสาร์นี้ก็จะไว้เนื้อเชื่อใจมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจมีความรักกับคนเกิดวันศุกร์และคนเกิดวันพุธกลางกลางวัน นะครับทีนี้ แต่ถ้าน้ำดับไฟกองใหญ่ยากอาจจะไม่ได้ก็คือถ้าพุธกลางวันและวันศุกร์เนี่ยมักจะช่วยคนวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยกองไฟมันจะร้อนแรงนะครับ มักจะเป็นไฟต้มน้ำคือจะทำให้ร้อน คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะกดขี่ข่มจะต้มจะเดือด จะหลอกลวง และจะทำความรุ่มร้อนเสียหายให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันและวันศุกร์ เปรียบเสมือนเราเอาไฟต้มน้ำนะครับ ทีนี้คนเกิดวันอาทิตย์จะ จะจะไม่ถูกกันกับวันศุกร์แล้วก็วันพุธกลางวัน เพราะคนเกิดวันอาทิตย์จะสร้างความเดือดร้อนให้ ให้คนเกิดวันศุกร์และวันพุธกลางวันนี้ ทุกข์ใจ น้ำมันร้อนไงครับอาการน้ำมันร้อนทุกข์ใจ อันนี้พูดตามธาตุนะครับต่อไปธาตุน้ำกับธาตุลม ธาตุน้ำกับธาตุลมลมเล็ก ลมเล็กคือวันอังคารนะครับกับลมใหญ่พุธกลางคืนนะครับ เรามาดูนะครับ น้ำนี่นะครับธรรมชาติก็คือให้ความชุ่มเย็นกับทุกสิ่งได้ดี ลมเล็กเนี่ยมักจะช่วยช่วยน้ำนะครับดันน้ำให้ผลักไปข้างหน้าให้ไหล ให้ไหลไปให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองไป ถ้าจะไหลไปทางไหนก็จะมีลมลมส่งไป ครับ กระเพื่อมไปแบบไม่หยุดนิ่งนะครับ ลมเล็ก อีกอีกด้านหนึ่งนะครับลมเล็กก็จะอาศัยไปกับผิวน้ำกระแสน้ำแล้วก็จะให้ชีวิตร่มเย็น อ่าเพราะไม่ให้โทษกัน คือคนเกิดวันศุกร์กับวันพุธกลางวันและวันอังคารเนี่ย คือเกื้อหนุนความเจริญก้าวหน้าไปข้างหน้านะครับ อ่า ก็คืออย่างที่สรุปมาแต่แต่ก็จะมี เวลาที่น้ำเนี่ยน้ำเนี่ยเขาก็บางอารมณ์นะครับไม่ต้องการการเคลื่อนไปข้างหน้าเขาต้องการหยุดนิ่งพักผ่อนนะครับ เขาก็จะไม่ต้องการ ให้ลมมา กระแทก กระทบอย่างเช่นน้ำที่นิ่งๆ จะต้องปิดสภาวะ เขาก็จะปฏิเสธ คือคนเกิดวันศุกร์วันพุธกลางกลางวันเนี่ยก็จะปฏิเสธคนเกิดวันอังคารในกรณีที่เขาต้องการอยู่ อยู่คนเดียวอยู่เฉพาะตัวเก็บตัว ทำสมาธินะครับ อันนี้ต้องเข้าใจคนเกิดวันอังคารต้องเข้าใจคนเกิดวันพุธ กลางวันและเขาคนเกิดวันศุกร์ว่าอารมณ์แบบนี้นะฮะ มันต้องเว้นช่องเว้นเวลาไม่ไป ไม่ไปนำพากระแทกกระทันเขานะครับ ต่อไปธาตุลมเอ้ยขอโทษครับธาตุน้ำกับธาตุลมใหญ่ ก็คือวันพุธ กลางวันวันศุกร์ กับวันพุธกลางคืน ข้อนี้นะครับ หากน้ำต้องการเคลื่อนที่เร็วไปยังเป้าหมายความสำเร็จแบบฉาบฉวยแบบพุ่งเป้า นะครับก็ต้องอาศัยลมใหญ่ แต่ลมใหญ่เนี่ยฮะ มันจะควบคุมยากไม่ได้ทั้งทิศทางทั้งน้ำหนักและปลายทางนะครับ และความนิ่งนะครับก็ดูอีกมุมหนึ่งคือ น้ำเนี่ยจะไว้ใจลมใหญ่ไม่ได้ คือคนเกิดวันพุธกลางวันและวันศุกร์เนี่ย เมื่อจะอาศัย ขอความช่วยเหลือจากคนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย ก็ต้องทำใจว่า หากมีความเสียหายเกิดขึ้นเรา จะเสียใจนะเพราะว่า เราควบคุมเขาไม่ได้เราอาจจะไปด้วยความรวดเร็ว แบบฉาบฉวย รวยเร็วคือมาเร็วไปเร็วมาเร็วเค็มเร็ว ครับแต่เราจะได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะว่าวันพุธกลางคืนแล้วก็มันเป็นลมที่ไม่ให้คุณใครกับใครเลย นะครับ คืออย่างเช่น สีดำและสีเทามันจะมักเกิดกับ คนพุธกลางคืน เมื่อได้มาเร็วก็เสียเร็วนะครับ วันนี้ ก็จะสรุป ความรู้ให้เกี่ยวกับ การตรวจดวงชะตาจักรราศี สิบสองราศีเนี่ยหมายถึงสิบสองราศีวันเดือนปีเกิดคนที่เกิด ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียแม่ มะเมียมะแม่วอกระกาจอกุลเนี่ยเขาเรียกสิบสองราศี แล้วก็ สิบสองปีเกิด ผู้ชายเวียนขวา เจดี เวียนขวาทางเจดีเจดีฉัตรเงินคนคอขาด เรือนหลวงปราสาทราหู ฉัตรทอง ฉัตรทองแล้วก็ เทวดาขี่เต่าไม้หนีบคอ พ่อหมอแม่หมอพญานาคแล้วก็วนมาเจดีย์ อันนี้ปีเกิด ส่วนหญิงก็จะวนทางเจดีย์ไปทางพญานาคนะครับ ส่วนมหาทักษา ก็จะเอากำลังเสวยอายุ อย่างพฤหัสกำลังสิบ สิบเก้า วัน <coughs> พุธกลางคืนกำลังสิบสองวันศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ด วันอาทิตย์กำลังหกวันจันทร์กำลังสิบห้า วันอังคารกำลังแปด <coughs> วันพุธกลางวัน กำลังสิบเจ็ดและวันเสาร์กำลังสิบ มันจะเวียนกันตามเข็มนาฬิกาเป็นแปดทิศ แล้วก็ส่วนทักษะพยากรณ์ก็จะดูตาม วันที่เสวยอายุ ก็จะนับเวียนใครเกิดวันอะไรเช่น วันพฤหัส วัน พุธกลางคืนวันศุกร์วันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคาร วัน วันพุธวันเสาร์ เราอายุเท่าไหร่เราก็จะนับเวียน ตกตำแหน่งอายุอะไรก็จะรู้ว่าทักษะพยากรณ์ ตามวันเนี่ย ไปตรงตำแหน่งดาวอะไร มันดูง่ายถ้าคนเข้าใจและเรียนรู้นะครับวันนี้แค่ออกมาอธิบายและสอน ทุกคนนะครับ ที่ท่านเห็นก็คือตำราชะตาปีเกิดนะครับ อ่าชรา อ่าชะตาปีเกิดชายก็จะเวียนขวา จากเจดีย์ไปฉัตรเงินนะครับ มาจนถึงพญานาคก็คือเจดีย์หญิงก็จะเวียนจากเจดีย์ไปพญานาค วนมาจนถึงอ่าฉัตรเงินและมาเจดีย์ ส่วนชวดฉลูขานถอมรงมาเสียงมีแม่วอกระกาจอกุลก็คือปีเกิดก็จะไล่เหมือนกันชวดเริ่มจากตรงนี้นะครับเจดีย์ผู้ชายชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุล ผู้หญิงก็เริ่มจากตรงนี้ครับชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลเหมือนกันนะครับ มหาทักษา เสวยอายุของกำลังดาว ก็จะวนตามเข็มนาฬิกาครับ สมมุติคนเกิดวันพฤหัสก็จะเริ่มจากสิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ดไปราหู บวกศุกร์อ่าบวกราหูสิบสองบวกยี่สิบเอ็ดศุกร์บวกหกอาทิตย์บวกอ่าดาวจันทร์สิบห้าบวกอังคารแปด บวกพุธสิบเจ็ดบวกเสาร์สิบ มันจะรวมเข้ามาที่หนึ่งร้อยแปดนะครับจะวนตามเข็มนาฬิกา ส่วนทักษะอายุครับดาวประจำทักษะอายุ เราก็เริ่มนับเลยว่าสมมติว่าเราเกิดวันพฤหัสเราอายุ เท่าไหร่เราก็นับวนไปนะครับจนกว่าจะตรงตามตารางว่าเราอายุเท่านั้น เราก็จะได้ว่าเราอายุเท่านั้น กำลังของดาวอะไรมาเสวยอายุ อ่า ทั้งหมดจบการ present แล้วก็การให้ความรู้ ใครที่สนใจอยากจะดู เป็นการตรวจดวงชะตาแบบสิบสองจักรราศี อ่าวันเดือนปีเกิดชวดฉลูขันถอมรงอ่าชวดฉลูขันถอมรงเสียแมวละกาจอกุลแบบเจดีฉัตรเงินอ่าแบบไล่แบบเจดีแล้วก็แบบมหาทักษานะครับ มหาทักษาอายุ กำลังดาวเสวยอายุ แล้วก็ทักษาพยากรณ์นะครับ <coughs> ดาวกำลังวันก็ติดต่อปู่ฤาษีชัยยา ได้นะครับ ปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีชัยยาจักรพรรดิโพธิสัตว์ สวัสดีครับ